ไปเดอร์ปล้นธนาคาร <laughs> ได้ตังค์มาแล้ว เพนดิ อุ้ยบอดี้ไปให้ตำรวจจับซะเลยดิ อ้าวเฮ้ย รอจะด้วย คืนตังค์จะมาก่อน คงไม่มีใครหาเจอแล้วล่ะนะ เฮ้ย ไม่น่ามีใครหาเจอ ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู เปิดออกดู กรัมปี้เองหึ กรัมปี้ เปิดประตูนะ เปิดก็โง่ดิ <laughs> ก็ถูกของแก ถ้าแกเปิดแกก็คงจะโง่มากๆ เออ ฉันรู้แล้ว <coughs> เดซี่ เดซี่ เอาคำตอบเธอมาซา ฉันไร้สติ มีแต่ความรักให้คุณ งานสมรสของเราจัดเงียบเงียบ แต่ฉันไม่มีจ่ายค่าส่ง แต่คุณคงงดงามบนจักรยานที่นั่งได้สองคน หยุดร้องเดซิเบลนะ โอ้ไม่ ฮ่าเพลงเดซิเบล อยู่ในคุกไปซะไอ้พวกบ้า โอ้ไม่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 อย่าทำแบบนี้ทำแบบนี้ได้ไงเรา โปรดติดตามตอนต่อไป